ประเทศไทยมีหวังอี้ป๋อแล้วครับ สวัสดีครับผมกสิบการและ Entertainment Now วันนี้พาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาที่งานแถลงข่าวสุดพิเศษของภาพยนตร์เรื่อง One and Only สเต็ปกล้าท้าฝันนั่นเอง ที่บอกว่าพิเศษก็คือนี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอตัวจริงของสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ชาวจีนอย่างคุณหวังอี้ป๋อนั่นเอง วันนี้บินมาที่ไทยเพื่อมาเปิดตัวหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย พร้อมกับผู้กำกับนะครับบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง ตามเข้ามา ตามเข้ามาครับ มาอยู่กันใกล้ๆเลย สำหรับประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศแรกนอกจากจีนนะครับที่ได้ดูหนังเรื่องสเต็ปกล้าท้าฝัน หรือว่า One and Only นะครับโดยในงานแถลงข่าววันนี้นะครับมีแขกระดับ วี วี พี แล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมาแน่นห้องแถลงข่าวเลยนะครับโดยในงานครับหวังอี้ป๋อได้บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าใครที่ดูแล้วนะครับก็จะต้องมีความสุข แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจกลับไปแบบเต็มๆครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณหวังอี้ป๋อ
呃，其实，在梦想方面的话，是跟陈硕是呃很像的，因为
嗯，
呃陈硕也是跳街舞，我从小也是跳街舞。其实，
是，
呃，但是可能就是生活环境不一样，
嗯，
但是家里同样都很支持我，
啊，
呃，非常的幸运。然后跳的舞种也是。
是
呃，电影一般都要呃更久的时间去创作，这部戏是我最有效率的一次拍摄。
是，哇，
二零二一年的四月份，我们开始写剧本，
是。
那现在呢，两年之后的夏天已经在泰国跟大家见面了。
และนี่นะครับก็คือหวังอี้ป๋อในงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่อง One and Only นะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ครับทุ่มเต็มร้อยเลย ส่วนหนังเต็มๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวเย็นนี้ตามผมไปนะครับ ไปที่รอบพรีเมียร์ไปดูรีวิวล็อตแรกกันครับ One and Only ครับสเต็ปกล้าท้าฝันนะครับคือภาพยนตร์จีนที่กระแสแรงที่สุดในขณะนี้ จากการเข้าฉายที่นั่นเพียงแค่ สิบเอ็ด วันนะครับสามารถทำรายได้ไปแล้วมากถึง แปดร้อย ล้านหยวน หรือราว สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับโดยในเรื่องนี้นะครับหวังอี้ป๋อรับบทเป็นชายที่มีความฝัน อยากเป็นนักเต้นที่โด่งดัง แต่แน่นอนครับว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ง่าย เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่อนที่ฝันจะเป็นจริง หลังจากดูจบแล้วครับก็พบว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนังสร้างแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยครับใครที่มีความฝันนะครับไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องไหนก็ตาม ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ โดยเฉพาะฉากเต้นต่างๆเนี่ยนะครับทำออกมาได้ดีมากๆ และ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย เข้มข้นบีบหัวใจแบบสุดๆ และที่สำคัญคือหวังอี้ป๋อในเรื่องนี้ครับเสน่ห์แรงทะลุจอเลยทีเดียว เชื่อว่าหลายคนดูหนังจบแล้ว เตรียมถูกตกเข้าด้อมไปตามๆกันอย่างแน่นอนครับ จบออกมาแล้วนะครับสำหรับ One and Only รอบพิเศษ
สนุกมากเลยค่ะ หนังดีมากเหมือนชีวิตอีป๋อเลย
สนุกค่ะ แล้วก็ชอบน้องอยู่แล้วก็เลย อยากมาดูน้องสักครั้งหนึ่ง
รู้สึกว่าอี้ป๋อเก่งมาก ๆ แบบว่าสามารถเต้นได้ท่ามกลางนัก นักแข่งระดับโลกแต่ว่าแบบไม่ drop เลย
ทุกคนเก่งมากขนาดเราชอบหวังอี้ป๋อใช่ไหมคะ แต่ว่าพอได้ดูโชว์ก็เชียร์ฝั่งตรงข้ามแบบซูเปอร์เคก็เชียร์
หนังดีมากจริงหนังก็ดีมาก
ก็อยากจะให้ทุกคนมาดู เพราะว่าหนังมันดีจริง
ๆ ชอบค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็อ่ารู้สึกแบบว่าอินกับเรื่องรู้สึกกับความความร้อนแรงของการ battle อย่างเงี้ยค่ะ แล้วยี่ป๋อก็หล่อมากด้วย
ของเรื่องนี้คือที่สุดของหวังอี้ป๋อเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะแบบตามน้องทุกๆเรื่องตลอดตลอดไปค่ะ
มันมัน touch หัวใจพีคเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พีค เจอมาด้วย แล้วก็มันตรงกับตัวพีคมาก ในการคนที่แบบมีฝันฝันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพีคส่วนตัวรักการเต้น แล้วก็รักการร้องเพลงแล้วก็ดนตรี ทุกคนพอมาดูหนังเรื่องนี้พีคว่าทุกคนน่าจะได้แรงกลับไปครับผมพี่ๆน้องๆทุกคนใครที่มีความฝัน แล้วก็รู้สึกว่ากำลังท้อกับช่วงนี้อยู่ อาจจะท้อกับชีวิตหรือว่าท้อกับอะไรก็ตามว่าเราแบบอาจจะเจออุปสรรคเยอะ อยากให้มาดูหนังเรื่องนี้จริงๆเพราะว่ามันจะให้แรงแล้วก็ให้อะไรกับคุณไป เยอะมากกลับไปเยอะมากครับผม
您在招聘海报上写了一句话：一直努力就会成功。我希望我自己也可以成为一个惊叹号。
你信这个？
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ